อุบัติเหตุนะคะจากสนามกอล์ฟนะคะ บางสนามอะค่ะที่จะมีบ้านนะคะ บ้านคนนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ ไม่ว่าเราจะไปตีโดนบ้านนะคะ โดนกระจกนะคะ หรือโดนทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะ ประกันภัยนะคะ ก็จะคุ้มครองค่ะ ลูกแชงก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดบนสนามเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมาด้านด้านหน้า
ใช่ค่ะ ด้านหลัง
ด้านหลังเงี้ยเนาะด้านข้างเนาะ
ด้านข้างใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าข้ามหลุมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะนายข้ามหลุมก็สามารถแทงมาหาเราได้ค่ะ จาก driver อีกหมุดหนึ่งมาหาอีกแฟร์เวย์หนึ่งก็สามารถมาหาเราได้ อุบัติเหตุในสนามกอล์ฟเราไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนอะค่ะ ลูกบางลูกเราอาจจะอยู่อีกหลุมนึงแล้วเขาสามารถแชงมาหาเราได้อะอุบัติเหตุมันมีได้ตลอดเวลาสำหรับกีฬากอล์ฟเพราะว่าแคดดี้ก็ประสบการณ์ก็เคยเจอครั้งหนึ่งน่ากลัวแล้วก็เจ็บมากเลยค่ะ
ใช่ เจ็บแบบจุกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นโดนหน้าท้องแล้วก็ตรงน่อง
ทำไมต้องมีประกันภัยกอล์ฟนะคะ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ประกันภัยกอล์ฟนะคะ ยังคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาล และอุปกรณ์ในการเล่นกอล์ฟ แถมยังมีนะคะ รางวัลพิเศษกรณีที่เรา โฮลอินวัน นะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรทำประกันภัยกอล์ฟนะคะ ติดไว้ทุกสนามได้เลยค่ะ